ดีครับคุณโน้ตครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงครับว่าหนังได้ฉายแล้ว
ก็ดีครับโล่งครับได้ถ่ายครับ
ครับผม
จริงจริงๆแล้วทางดารานักแสดงก็ไม่ได้ดูฟุตใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ดูครับไม่ได้ดูเลย
เออแล้วก็นี้แล้วยังไงครับเป็นในถ้าเกิดเป็นชุดของตัว4 ชั่วโมงเนี่ยจนเหลือขนาดเนี้ยมีอะไรที่อยากจะ เพิ่มลงไป อีกต่างหากไหมฮะหรือว่าแค่นี้โอเคแล้วครับ
แค่นี้โอเคแล้วครับ
อื
อ๋อ
ม
แล้วจริงในการถ่ายทำนี่ใช้กล้องกี่ตัวนะครับ
ครับผม
7 ตัวครับ
โอ้โหใช้ต้องเก็บตัว
แล้วอย่างการคิดคำถามมีคุณโน้ตเป็นคนแบบ
แล้ว
เป็นคนคิดเองครับ
คิดขึ้นมาหมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
อืม
คือได้แรงบันดาลใจกับ ที่ว่าทางหนังต่างประเทศเขาทำเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่หนังต่างประเทศครับเป็น magazine ต่างประเทศครับ
เป็น magazine ต่างประเทศ อ๋อ งั้นบอกเล่าที่มาที่ไปของอันนี้นิดนึงแล้วกัน
ก็คือดู Hollywood Report แล้วก็รู้สึกว่าคนไทยเก่งๆเยอะๆหลายคนก็เลยอยากชวนมาอยู่ด้วยกันก็เลยเป็นการจัดมาครั้งนี้ครับ
อืมแล้วก็เลือกตัว
นักแสดงเป็นรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่ใช่ครับ
ดารานักแสดงด้วยตัวเองเอง อืม
ครับผมตอนนี้ก็มี plan ที่ว่าจะได้เข้าฉายจริงอยู่ใช่ไหม
ก็เดี๋ยวคงดูทาง House อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมครับผม
แต่ยังไม่ได้คุยกับเขานะครับแค่คิดเอง
อืม เห็นว่าสำหรับเรื่องนี้พอถ้าได้บรรลุตรงนั้นแล้วเดี๋ยวก็จะมีการเริ่มเพิ่มทำ
ตอนอื่นๆใช่ครับอยากทำที่เราอยากทำเรื่องอาชีพครับรู้สึกว่าคนเราถ้าเกิดรู้หน้าที่ว่าทำอาชีพอะไรแล้วดีก็มันจะเป็นสิ่งดีกับสิ่งนั้นๆครับ
ในแต่ละอาชีพอีกใช่ไหม อืม
ในการใช้ทุนอันนี้คือ
ใช้เงินส่วนตัวครับ
ทุนไม่ทุนเยอะไหมฮะงบประมาณมากไหมฮะ
ก็ประมาณล้านกว่าบาท
อื
อ๋อก็เรียกว่าถ้าเกิดจะทำเฟสสองเฟสสามหรือ
ม
ก็ต้องมีเงิน <chuckles> ใช่
อาชีพอื่น ก็คือขอเงิน
ต้องมีเงิน
ต้องหาใช่ไหม
สนับสนุนประมาณนี้
ใช่ครับ
อืมแล้วในการที่อยู่วงการบันเทิงมานานอย่างเงี้ยแบบว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่อยากทำแล้วแบบต่อไป
จริงๆแล้วผมทำงานโฆษณาครับอาชีพหลักจริงๆใช่แต่อันนี้เป็นแบบว่าผมสนใจมากกว่าก็เลย
โฆษณา ใช่ อ๋อ
ทำ topic เหล่านี้ครับ
ถึงก็เลยอาจจะทำสารคดีใน
อืม
ใช่
แนวนี้ไปอีกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมแล้วตอนนี้คือมีการแบบส่งเสนอเทศกาลของเมืองนอกไหมครับ
อ๋อยังไม่ได้ส่งเลยครับเพราะว่าตอนนี้แบบผมมาทำงานประจำแล้วยุ่งมากก็เลยไม่ได้คิดแล้วพอดีรู้จักกับดนก็เลยแบบให้ดนดูก็
อืม
มาลองที่เป็นเทศกาล director ของ World Film เพราะว่าผมก็โตมากับ
อืม
World Film ก็มีพี่วิกเตอร์อะไรเงี้ย
อืมก็เลย in memory ให้ด้วยใช่ครับ
ใช่ครับ
ย้อนนิดนึงคือถ่ายทำมาใช้เวลา3 ปีคือตอนนั้นคือยังไม่เกิดภาวะโควิดใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับก่อนโควิดครับ
ถ้าเกิดภาวะโควิดก็คือในแง่มุมก็น่าจะเปลี่ยนไปใช่ไหม
ก็จะเปลี่ยนไปครับ
อืมใช่
<laughs> เออ
อ๋อแต่ตลอดการถ่ายทำนี่ประมาณ4-5ชั่วโมงใช่ไหม
6 ชั่วโมงครับ
6ชั่วโมงอืม
ใช่
อืมแล้วก็คือเตรียมให้เขาแค่เอาแค่น้ำมาเฉยๆ
แค่ตัวเองมากับแค่ใช่แล้วก็สมองว่างมาตอบคำถาม
อ๋อ
อืม
เลยชักสงสัยอะครับว่าผมเห็นรายละเอียดเนี่ยเข้มข้นมากแล้ว เลยสงสัยว่า ในชุด4 ชั่วโมงเนี่ยมันจะมีอะไรนะที่ตัดออกไป
ก็เป็นน้ำอะไรเงี้ยคุยเล่นกันมากกว่า
หรือช่วงที่ว่าเขากำลังนั่งคิด
ใช่ครับ
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะอ๋ออืม
ใช่
อยากให้ฝากช่องทาง
ก็จริงๆแล้วมีช่องทาง
ติดตามติดต่อหน่อย
Facebook เราเนี่ยผมทำเองอะครับแต่ก็ร้างๆหน่อย <chuckles> ก็มีอะไรก็ไปเขียนคุยกันที่นั่นได้ครับขอบคุณครับ
ได้
อืม
ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับนอต
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ